โอเคครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กับ map สุสานฮีโร่บายภาค3นะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีการเล่นครับ ก็เราต้องไปหา TNT มาระเบิดสะพานระหว่างซอมบี้กับหมู่บ้านนะครับ TNT อยู่ในบ้านของซอมบี้เราจะต้องเอาไปเอามานะครับ เราต้องปกป้องหมู่บ้านให้ได้ เนื้อเรื่องนะครับก็เราต้องปกป้องชาวบ้านให้ได้ <coughs> ห้ามให้ซอมบี้ข้ามสะพานมาทำร้ายชาวบ้าน เราต้องทำลายสะพานระหว่างซอมบี้หมูกับหมู่บ้าน อันนี้ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นของใช่ไหม อันนี้อะไร สายเลย สาย มีสายลุยกับสายธนู ซึ่งผมชอบสายธนูอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย jump boost ชั่น speed นี่ jump boost นี่มันอะไร ไหนลองยิงดิ ก็ไม่นี่ นี่เหรอสายนี้ดีกว่า อันนี้อะไรอะสาย jump boost เหรอ โอเคครับแล้ว ขอดาบสักนิดนึงได้ไหม แล้วก็ขออันนี้ แล้วก็ขออันนี้เก็บ <laughs> ได้ไหม ได้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ ใส่ชุดเกราะครับ แต่จะเป็น นี่ฮะโอเค เตรียมของที่ต้องการ นี่คืออะไร ช่างมันนะครับ โอเคลุยลุย ที่อันนี้อะไร เลือกสายเลยไปลุยกันเลย ผมเอาสองสายได้ไหม ซึ่งเราจะต้องไปหา TNT ใช่ไหม โอเคไป TNT อ่ะ เว้ย แป๊บนึง ไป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  แล้วชิปโอ้โหอย่างเยอะอ่ะ บอกเลย อุ้ยชิบหายชิบหาย ใจเย็นพวก monster ทั้งหลาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมาก็ไม่บอกอีก ไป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  ไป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  โอ้ชิต มีสองอันอีก ชิบหายเยอะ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  ชิบหายแล้วเยอะเยอะจังเลยวะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยลายลาย อุ้ยเขาบอกห้ามให้ เราก็ไปนอนได้เนี่ย เร็วมาเร็ว มาอีกแล้ว เป็นสายลุยดีกว่า สายลุยมาแล้วมานี่ มานี่ไปนอนก่อนแล้วกันนะ จะได้จบเร็วๆ <laughs> อย่างนี้พวกเจ้าก็ไม่มีทางมา เจ้าแล้วนะครับไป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  อุ้ย โอ้โหมันเยอะมาก ทำไรก่อนทำไร ทำไรทำไร แฟบโอเค ยาล่า โอเคสงสัย TNT น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ขุดขุดขุด ขุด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 สปาวเยอะมาก เราจะต้องเจออุปสรรคอะไรอีกไหมเนี่ย ไป โว้ ชิปชิปชิปโอ้เช็ดเช็ด ไอพวก monster อือหืออือหือ จิ๋วเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วมา เย่อันหนึ่งแล้วครับ สองอัน แล้วก็ เยี่ยม เอาระเบิดไปทำลายสิ ว้าวอย่างเยอะ ทำลายบ้านซะด้วยเลย <laughs> ได้ครับ มีอีกไหมมีอีกไหม แค่นี้ใช่ไหม นี่คือ ลุยครับผมลุย ติดติดไปมั่วๆครับติดติด ถึงกับการแหลกได้แบบนี้ เรามาดูกัน บูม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 โอ้แหลกแหลก ยังไม่โอ้ยหมดแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือ โอเค อย่างนี้ก็ไม่มีใครมาทำลาย ชาวบ้านของเราได้แล้วนะครับ เหลือเว้ย creeper อือหือ มาก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงอีกแล้ว ไอ้หาม ไตเอ้ย โอเคครับ เราจะ ระวังนะ ระวัง ตูบอกให้ระวัง เจ้าไม่ควรอยู่ เออไปเถอะไป นี่ติดพิษไป <laughs> เหลืออันนู้นใช่ไหมโอเคไปไปไป เคเคเคไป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  แล้วตรงนู้นไปตรงไหนไหม ตรงนี้ปะโอเคครับ ระเบิดระเบิดตรง ถอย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  เดี๋ยวโดนลูกหลงโอเค ไป เอาสัก ตรงนี้ ปิวเลย มันไม่มันพอครับ ติดไปให้หมดเลยเลยกัน อันนี้ก็ยังไม่หมด มันยังไม่มันพอ จอร่า เว้ย จะตกอันนี้เอาเลย มันจนตก เราจะต้องระเบิดให้ไม่ให้เหลือเศษอะไรเลย ระเบิด ระเบิด ฟาดงนะครับ ตุ้ม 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 จุดนี้ไป ชิบหายแล้ว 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 โอ้ย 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 เล่นมันจนจะตาย มันยังไม่ เอาไว้หมดเลยดีกว่า ระเบิด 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 หนี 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 โอ้ย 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 ระเบิด ระเบิดตรงนี้ดีกว่า ไป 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 นี่เล่นหนุกๆดีกว่า
เฮ้ย พี่ฮาร์ล็อกเกอร์เล่นเกมนี้
บึ้ม ปึ้ง หนุก เอา ชิบหาย ไม่ขึ้น เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่หนุก ไม่หนุก ต่อ ต่อ บึ้ง อ้อ โอ้โห ใช้ Map ลอย ใช้ Map ลอยได้เลยนี่นะ เหลือตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ติดก่อน ไป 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 โอ้ย โอ้ย โอเคครับ อย่างนี้ก็ไม่มาไม่ได้ใช่ไหม ว้าฮ่าฮ่าฮ่าตายไปซะเถอะไอ้น้อง ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ก็แค่ หยอกเล่นเฉยๆไม่เอาเกือบตายเลยโอเคครับก็ จบแล้วนะครับกับการเล่นที่อันบ้าคลั่ง โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วย วู้ฮู้